สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้มาพบกับคุณครูนกในวิชาประวัติศาสตร์นะคะสำหรับวันนี้คุณครูมีเรื่องการสืบค้นและบันทึกเรื่องสำคัญของตนเองและครอบครัวมาฝากค่ะ จุดประสงค์ของการเรียนรู้ในครั้งนี้นะคะเพื่อให้นักเรียนสืบค้นเรื่องราวของตนเองและครอบครัวนะคะโดยใช้สูติบัตรและทะเบียนบ้านได้ค่ะ ประวัตินะคะหมายถึงเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับบุคคลนะคะแล้วก็สถานที่นะคะ ซึ่งในแต่ละครอบครัวนะคะจะมีประวัติความเป็นมาที่ต่างกันไปค่ะบางครอบครัวมีเรื่องราวที่น่าจดจำนะคะแต่เมื่อเวลาผ่านไปนะคะเราอาจจำเรื่องราวทุกเรื่องไม่ได้นะคะทำให้เรื่องสำคัญในชีวิตของเราและครอบครัวถูกลืมเลือนไปได้ค่ะ การค้นคว้าและบันทึกเรื่องราวของครอบครัวไว้นะคะจะช่วยให้เราจดจำเรื่องราวที่ผ่านมาในชีวิตได้ค่ะบางเรื่องราวทำให้เรามีความสุขเมื่อนึกถึงใช่ไหมคะแต่บางเรื่องราวอาจเป็นเรื่องราวที่เราทำผิดพลาดไปแล้วใช่ไหมคะเราสามารถนำสิ่งที่ไม่ดีนะคะมาเป็นตัวอย่างในการดำเนินชีวิตของเราได้นะเช่นเรื่องใดที่เราทำผิดพลาดไปแล้วใช่ไหมคะเราก็จะไม่ทำซ้ำอีกนะคะหรือเราอาจจะเห็นหนทางแก้ไขจากบทเรียนที่ผ่านมาแล้วนะคะ นอกจากนี้นะคะการบันทึกเรื่องราวจะทำให้เรามีบันทึกพร้อมหลักฐานเช่นรูปภาพนะคะไว้เล่าให้ลูกหลานเราฟังเพื่อทำให้คนรุ่นหลังนะคะได้รู้ความเป็นมาของครอบครัวเราด้วยนะคะ เราจะสามารถสืบค้นเรื่องราวและบันทึกเรื่องสำคัญของครอบครัวเราได้ด้วยตนเองนะคะจากแหล่งข้อมูลดังนี้ค่ะ แหล่งข้อมูลนะคะเช่นบุคคลนะคะบุคคลก็คือคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายหรือ คนรอบข้างเราที่เราอยากจะสืบค้นข้อมูลของเขานะคะหรือจะเป็นสถานที่นะคะเช่น โรงเรียนบ้านวัด หรือสถานที่ที่เราสนใจนะคะ เอกสารทางราชการนะคะได้แก่ ใบสูติบัตรใบ ทะเบียนบ้านหรือบัตรประชาชนนะคะ หรืออาจจะเป็นบันทึกของบุคคลเช่นบันทึกการเดินทางบันทึก ประจำวันนะคะ มาดูตัวอย่างบุคคลนะคะบุคคลก็คือ คุณพ่อคุณแม่เราใช่ไหมคะแล้วก็มีเพื่อนบ้านมีบุคคลที่เราสนใจที่เราจะสืบค้นของเขานะคะ วิธีการสืบค้นนะคะจากบุคคลก็คือพูดคุยซักถามหรือสัมภาษณ์และสังเกตค่ะ สถานที่นะคะ การสืบค้นสถานที่นะคะ เช่น สืบค้นบ้าน บ้านเรามีใครอยู่กี่คน มีทะเบียนบ้านอะไร เลขที่เท่าไหร่นะคะ หรือโรงเรียนเราตั้งอยู่ที่ไหน ชื่อโรงเรียนว่าอะไร ตั้งปีอะไรนะคะ หรือจะเป็นวัดวัดนี้นะคะ มีความสำคัญอย่างไรเกี่ยวกับประเทศไทยนะคะ หรือจะเป็นแหล่งราชการ เช่นไปรษณีย์นะคะ พิพิธภัณฑ์อะไรอย่างนี้นะคะ วิธีการสืบค้นสิ่งเหล่านี้นะคะ ก็คือเราไปสำรวจสังเกตหรือซักถามบุคคลในนั้นนะคะ หรือบุคคลที่อยู่ในสถานที่นั้นนะคะ ต่อมานะคะเป็นเอกสารเราสามารถสืบค้นได้จากเอกสารนะคะ มีเอกสารทางราชการนะคะ ได้แก่อะไรบ้างนะ มาดูทะเบียนบ้าน สูติบัตรนะคะ หรือบัตรประชาชนนะคะ ต่อมาเป็นบันทึกส่วนบุคคลนะคะ สืบค้นจากบันทึก เช่น บันทึกการเดินทาง หรือบันทึกประจำวันนะคะ สิ่งเอกสารพวกนี้วิธีการสืบค้นเราจะใช้วิธีการอ่านและการสังเกตนะคะ ต่อมานะคะมาดูการสืบค้นประวัติของตนเองบ้าง ประวัติของตนเองมีอะไรบ้างที่เราจะต้องสืบค้นนะคะ ก็มีชื่อนามสกุลของเรานะคะ มีวันเดือนปีเกิดหรืออายุนะคะ มีชื่อบิดามารดาของเรานะ มีเชื้อชาติ สัญชาติและศาสนานะคะ ชื่อโรงเรียนที่เราเรียนอยู่หรือสิ่งที่เราชอบหรือไม่ชอบ เช่นเราชอบทานอาหารอะไร เราชอบเรียนวิชาอะไร เราไม่ชอบเรียนวิชาอะไรเป็นต้นนะคะ ต่อมามาดูวิธีการสืบค้นประวัติของครอบครัวบ้างนะคะ วิธีการสืบค้นประวัติของครอบครัวก็มีที่อยู่อาศัยนะคะ มีบ้านเลขที่ตำบล อำเภอ จังหวัด รหัสไปรษณีย์ของบ้านเรานะคะ หรือจำนวนสมาชิกในบ้านในครอบครัวนะคะ ประวัติความเป็นมาของครอบครัวเรานะคะ เป็นต้นนะคะ แต่สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูมีใบงานมีงานให้นักเรียนทำในหนังสือประวัติศาสตร์นะคะ จะอยู่ในหน้า 6 และหน้า 7 นะคะ หน้า 6 จะเป็นการอ่านสถานการณ์และตอบคำถามนะคะ ส่วนหน้า 7 จะให้ลูกๆบันทึกประวัติความเป็นมาของตนเองและเหตุการณ์สำคัญในครอบครัวของนักเรียนนะคะ งานของเราวันนี้มีทั้งหมด 2 หน้านะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอจบบทเรียนเพียงแค่นี้นะคะ แล้วพบกันใหม่บทเรียนหน้าสวัสดีค่ะ